ข้อความในจริยาปิฎก ต่อจากครั้งที่แล้ว มหาโควินทจริยาข้อ5หน้า92พระองค์ตรัสเล่าให้พระสารีบุตรฟังว่า ในการเมื่อเราเป็นพราหมณ์นามว่ามหาโควิน เป็นปุโรหิตของพระราชาเจ็ดพระองค์อันนรชน และเทวดาเนี่ยบูชา ก็คือเป็นที่เคารพเป็นที่บูชาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย แสดงว่ามหาโควินทพราหมณ์คนนี้เป็นผู้ที่น่าเลื่อมใสมาก ในการนั้นเครื่องบรรณาการอันใดในราชอาณาจักรทั้งเจ็ดได้มีแล้วแก่เรา คือผู้ที่พระราชานับถือพระราชาก็ส่งเครื่องสักการะส่งเครื่องบำรุงเป็นอย่างมาก ท่านก็เป็นคนที่มั่งคั่งไปด้วยโภคะ เราได้ให้มหาทาน ร้อยล้านแสนโกฏนะก็คือให้เยอะมากเลยนะเท่าที่คนที่จะพึงให้ได้การให้ของพระองค์นี้เปรียบด้วยสาคร ด้วยบรรณาการนั้น คือเครื่องบรรณาการเครื่องสักการะ มีปริมาณที่มากท่านก็สามารถที่จะให้ทานอย่างมาก เราจะเกลียดทรัพย์และข้าวเปลือกก็หาไม่ได้ และเราจะไม่มีการสั่งสมก็หาไม่ได้ ก็คือทรัพย์สินเหล่านี้ก็ไม่ได้เป็นที่รังเกียจไม่ได้เป็นที่เกลียดชัง จะเรียกว่าสุรุ่ยสุร่ายไม่มีการเก็บเล็กผสมน้อยเป็นต้นก็ไม่ใช่ แต่ พระสัพพัญญุตญาณเป็นที่รักของเรา ฉะนั้นเราจึงให้ทานอย่างประเสริฐชนิแล เนื่องจากว่าปรารถนาสัพพัญญุตญาณปรารถนาโพธิญาณปรารถนาการตรัสรู้ นะเนื่องจากมีความปรารถนาที่จะตรัสรู้จึงได้มีการบริจาคที่ยิ่งใหญ่ การบริจาคเหล่านี้จะได้เป็นไปเพื่อการตรัสรู้ อธิบายว่า สัตตราชปุโรหิโตก็คือเป็นปุโรหิตผู้เป็นอนุสาสก ก็คือผู้ถวายอนุศาสตร์สั่งสอนในราชกิจแด่พระราชาเจ็ดพระองค์ มีพระราชาพระนามว่าสัตตภูเป็นต้น มหาโควินตพราหมณ์ปกติแล้วท่านเป็นผู้ที่เทวดาและมนุษย์บูชา นะ เพราะว่าเทวดาและมนุษย์ในชมพูทวีปบูชามหาโควินตพราหมณ์เนี่ย ด้วยปัจจัยสี่และก็ด้วยเครื่องสักการะเครื่องเคารพนับถือ เรียกว่าเป็นคนที่พระราชาเคารพนับถือนี่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่มาก พระราชาไม่ใช่พระราชาเมืองเดียวที่เคารพนับถือ พระราชาเจ็ดเมืองเนี่ยนะซึ่งกิน เนื้อที่อินเดียทั้งหมดเนี่ยนะ ท่านไม่ได้เป็นกษัตริย์แต่ว่ายิ่งใหญ่กว่ากษัตริย์เพราะเป็นผู้ที่เขากษัตริย์เนี่ยเคารพนับถือ ท่านชื่อว่ามหาโควินทะเนี่ยนะ เพราะเป็นผู้มีอานุภาพมากเพราะได้รับการแต่งตั้งโดยอภิเษกให้เป็นโควินทะ เพราะว่าพระโพธิสัตว์ได้ชื่อนี้ตั้งแต่วันอภิเษก คำว่ามหาโควินทะเนี่ยมันเป็นตำแหน่ง เป็นตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่มากนะไม่ใช่ชื่อแท้ๆเพราะชื่อเดิมของท่านท่านมีชื่อว่าโชติปาละ ได้ยินว่าในวันที่โชติปาละเกิดสภาวุธทั้งหลายก็สว่างไสว นะ ศาสตราอาวุธสว่างขึ้นในขณะที่เกิดก็เลยมีชื่อว่าโชติปาละ แม้พระราชาทอดพระเนตรเห็นมังคลาวุธของพระองค์ สว่างไสวในตอนใกล้รุ่งพระองค์ก็สะดุ้งพระทัยตรัสถามปุโรหิต ปุโรหิตก็คือพ่อของพระโพธิสัตว์นั่นแหละ ผู้มาปฏิบัติราชการ ปุโรหิตก็ทูลให้เบาพระทัยให้สบายใจว่า ขอเดชะพระมหาราชเจ้า ขอพระองค์อย่าทรงหวาดสะดุ้งไปเลย บุตรของข้าพระองค์เกิดด้วยอานุภาพของบุตรนั้นน่ะ มิใช่แต่ในกรุงราชคฤห์เท่านั้นแม้แต่ในเมืองทั้งสิ้นอาวุธทั้งหลายก็สว่างไสว นะด้วยผลแห่งบุญของพระราชของโชติปาละ ทำให้อาวุธทั่วแผ่นดินเนี่ยสว่างไสวหมดเลยเครื่องศาสตราสว่างขึ้นเองด้วยบุญ อันตรายก็จะไม่เกิดขึ้นแก่พระองค์เพราะอาศัยบุตรของข้าพระองค์นั่นนะ อันหนึ่งในชมพูทวีปทั้งหมด จักหาผู้ที่มีปัญญาเสมอด้วยบุตรของข้าพระองค์ไม่มี เด็กคนนี้จะเป็นคนฉลาดที่สุดในแผ่นดิน นั่นนะ ผลการที่อาวุธสว่างขึ้นมาเนี่ยถือว่าเป็นบุพนิมิตของเขาพระเจ้าค่ะเป็นบุพนิมิตเป็นเครื่องหมายนะเป็นเครื่องหมายประกาศให้รู้ว่า เขาเกิดมาเพื่อความเป็นผู้ที่มีปัญญาเขาจะเป็นคนฉลาดที่สุดในแผ่นดินเหมือนกัน พระราชาก็ทรงยินดีพระราชทานทรัพย์ 1,000 แล้วก็ตรัสว่า จงเป็นค่าน้ำนมของพ่อกุมารเถิด คือพระราชาเนี่ยท่านมีใจกรุณานะปรารถนาที่จะบำรุงก็เลยให้ค่าเลี้ยงดูให้ค่าน้ำนมเนี่ย1,100 สมัยนั้นเนี่ยถือว่ามาก แล้วพระราชาตรัสว่า เมื่อบุตรของท่านเจริญวัยท่านจงนำมาอยู่กับเรา โตแล้วก็ให้มารับราชการเหมือนกัน ต่อมากุมารนั้นเจริญวัย เป็นผู้เห็นประโยชน์อันควรเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นคนฉลาดมากมองอะไรอย่างทะลุปรุโปร่งไปหมดความที่มีปัญญา ก็เลยสมควรที่จะเป็นผู้สั่งสอนพระราชาทั้ง7พระองค์ ตอนที่ท่านเป็นฆราวาสท่านเป็นอาจารย์สอนพระราชา7องค์สอน คฤหบดีเป็นต้น ตอนหลังโชติปาละมานพเนี่ยบวชแล้วก็สั่งสอนจากสั่งสอนสัตว์ทั้งหลาย นะการสั่งสอน การสอนที่ดีก็คือสอนให้ออกจากสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ แล้วชักชวนให้ประกอบอยู่ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ นะ แนะนำให้ประกอบอยู่ในประโยชน์โลกนี้ประโยชน์ปัจจุบันแล้วก็ประโยชน์ในสัมปรายภพ อะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ในปัจจุบันอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ในสัมปรายภพ ผู้ที่สั่งสอนที่ดีเขาก็จะขจัดออกไป เพื่อให้พ้นจากพิษภัยทุกโทษ สิ่งใดที่จะเป็นประโยชน์ก็ให้หันเข้าไปหาประโยชน์จัดแจงประโยชน์เหล่านั้นให้เกิดขึ้น เหตุที่เป็นผู้ที่มีปัญญามาก เป็นที่เคารพบูชาแล้วก็เป็นผู้ที่มีสติปัญญา สอดส่องรู้ทั้งอดีตรู้ทั้งอนาคตและปัจจุบัน ก็เลยมีชื่อว่าโชติปาละ แปลว่าคนที่โชตินี่แปลว่าสว่างไสวนะปาละแปลว่ารักษา นะ เพราะว่าเป็นผู้รุ่งเรือง นะโชติปาละก็คือผู้รุ่งเรืองขณะเดียวกันท่านก็เป็นผู้ที่มีความสามารถในการอบรมและสั่งสอนก็คือแนะนำ พระโพธิสัตว์นี้ปกติแล้วเนี่ยนะท่านเป็นลูกของโควินทพราหมณ์ คือพ่อนี้ก็เป็นตำแหน่งปุโรหิตของพระราชา พระราชาชื่อว่าที่สัมบดีเนี่ยนะ ตอนหลังเมื่อบิดาของตนคือพ่อของโชติปาละมานพเนี่ยล่วงลับไป และพระราชาก็สวรรคตแล้ว ก็ให้พระราชา7พระองค์เนี่ยดำรงอยู่ในราชสมบัติ โดยที่พระราชาทั้ง7พระองค์7พระองค์มีใครบ้างก็คือ1พระเรณุพระราชาเนี่ยนะเรณุราชานั้นเป็นโอรสของพระเจ้าที่สัมบดี พระสหายราชาเนี่ยนะพัน เรณุ ถือว่าเป็นสหายเป็นเพื่อนรักของโชติปาละ นะพันพระราชาองค์ที่หนึ่งที่โชติปาละมานพสั่งสอนก็คือพระเจ้าเรณุ สองก็พระเจ้าสัตตภู สามก็พระเจ้าพรหมทัต สี่ก็พระเจ้าเวสภู ห้าพระเจ้าภารตะ แล้วก็ พระเจ้าทัตตรัต พระเจ้าทัตตรัตนี่มีอยู่สององค์ด้วยกันนะ ทำให้พระราชาไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ทะเลาะไม่วิวาทกันปกตินี้ผู้ที่เป็นใหญ่มากๆอย่างนี้ทุกคนก็มีแต่อำนาจ อำนาจเจออำนาจอะไรจะเกิดขึ้นโดยมากก็มีการรบมีการเข่นฆ่ากันมีการ ศึกแย่งแผ่นดินเป็นต้นก็จะเกิดขึ้น แต่เนื่องจาก โควินทพราหมณ์หรือโชติปาละคนนี้ฉลาดสามารถที่จะแนะนำอรรถธรรมแนะนำให้พระราชาทั้งหมดเหล่านั้นไม่มีการทะเลาะวิวาทกันมีความสมัครสมานสามัคคีกันมีการปรองดองกันบ้านเมืองก็อยู่อย่างสงบร่มเย็น พระราชาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพราหมณ์เทวดานาคคฤหบดีในพื้นชมพูทวีปสักการะนับถือบูชาอ่อนน้อมต่อ ใคร ต่อโชติปาละมานพโดยตำแหน่งเขาเรียกว่ามหาโควินทพราหมณ์เนี่ยนะ ท่านก็ได้ถึงฐานะเป็นที่เคารพอย่างสูงสุดเขาบอกว่าสมัยนั้นใครกระแอมยังต้องนอบน้อมต่อโควินทพราหมณ์เหมือนกันกระแอมขึ้นมาคำหนึ่งบอกขอนอบน้อมแด่มหาโควินทพราหมณ์เหมือนกัน เรียกว่าเป็นผู้ที่เคารพเขาเรียกว่า ระดับศาสดา นะระดับศาสดาเลยนะเป็นศาสดาใหญ่ๆที่พระโพธิสัตว์เคยเป็นศาสดาหลายชาติด้วยกันนะเช่นศาสดาเนี่ยชาติหนึ่งก็คือเนี่ย ศาสดาโคติโชติปาละก็คือมหาโควินทพราหมณ์คนนี้ คนละชาติกันกับที่เป็นโชติปาละมานพในสมัยศาสนาพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะถือว่าคนละยุคกัน ความที่ โชติปาละ หรือมหาโควินทพราหมณ์คนนี้เนี่ยนะเป็นผู้ที่เคารพนับถือ ก็เลยชื่อว่า ทุกคนก็จะเรียกว่าท่านผู้เจริญโควินทพราหมณ์ได้เป็นมหาโควินทพราหมณ์แล้วหนอคือพ่อของเขาเนี่ยเป็นโควินทพราหมณ์เฉยๆแต่ลูกนี่เป็นมหาโควินทพราหมณ์นะเป็นก็ยิ่งใหญ่กว่าพ่อเยอะเนี่ยนะ ด้วยเหตุนั้นพระองค์จึงตรัสเล่าให้พระสารีบุตรฟังว่าอีกเรื่องหนึ่งในการเมื่อเราเป็นพราหมณ์นามว่ามหาโควินทะ เป็นปุโรหิตของพระราชาเจ็ดพระองค์อันนรชนคือมนุษย์และเทวดาบูชาแล้ว หลังจากนั้นลาภสักการะเป็นอันมากมายนับไม่ถ้วนที่พระราชาที่ตื่นเต้นด้วยอานุภาพของพระโพธิสัตว์ กษัตริย์ก็นับถือพระราชาเหล่านั้นพราหมณ์คฤหบดีชาวนิคมชาวชนบทก็นับถือมหาโควินทพราหมณ์มากคือที่เขานับถือเนี่ยไม่ใช่ว่านับถือเฉยๆแบบไม่มีเหตุผลนะ ไม่ใช่ว่าบุญเก่าเป็นเหตุให้นับถือแต่เนื่องจากโควินทพราหมณ์เนี่ยสามารถแนะนำประโยชน์ได้ เขาบอกว่าประโยชน์ในมนุษยโลกในสมัยนั้นที่พึงมีอยู่โควินทพราหมณ์สอนได้ทั้งหมดอันประโยชน์ในโลกนี้ชีวิตในการครองชีพเนี่ยไม่มีอะไรที่โควินทพราหมณ์สงสัยสามารถแนะนำให้เขาเหล่านั้นประสบแต่ความเจริญทั่วหน้า เพราะฉะนั้นทุกพวกเขาเหล่านั้นก็น้อมนำลาภสักการะไปถมถวายเนี่ยนะเหมือนกับห้วงน้ำใหญ่ท่วมทับโดยรอบ เรียกว่าอะไรนะทุกทิศเนี่ยลาภสักการะหลั่งไหลมหาโควินทพราหมณ์หมด เหมือนอย่างลาภสักการะอันเกิดแก่ผู้สะสมบุญอันไพบูลย์ซึ่งได้สะสมไว้ในชาตินับไม่ถ้วนก็เนื่องจากผลบุญเก่าของท่านในอดีตความที่ท่านสั่งสมบุญมามาก ก็ทำให้เกิดลาภสักการะ ผู้มีธรรมเกิดขึ้นแล้วมากมายเนี่ยพูดถึงทั่วๆไปเนี่ยผู้ที่มีลาภสักการะก็คือผู้ที่มีธรรมเกิดขึ้นแล้วมีศีลาจารวัตรเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นผู้มีศีลเป็นที่รัก สำเร็จศิลปศาสตร์ทุกชนิดมีใจอ่อนโยนน่ารักแผ่เมตตา หรือแผ่กรุณาไปในสรรพสัตว์ทั้งหลายเช่นกับบุตร อันนี้พูดถึงคุณธรรมของมหาโควินทพราหมณ์ มหาโควินทพราหมณ์นี่ถือว่าเป็นคนที่มีคุณธรรมมาก นะเป็นผู้ที่มีคุณธรรมเช่นมีเมตตามีกรุณาเป็นต้นขณะเดียวกันท่านเป็นผู้ที่มีศีลาจารวัตรหมายความว่าความประพฤติทางกายวาจาใจของท่านเนี่ยสะอาด ท่านเป็นผู้ที่รักศีล ความรู้ในสมัยนั้นเนี่ยทุกอย่างที่มีอยู่ท่านเรียนจบหมดเนี่ยนะเป็นคนที่เรียนจบศิลปศาสตร์ทุกแขนงทุกสาขา แต่ก็จิตใจของท่านนี่อ่อนโยน นะอ่อนโยนก็คือมีเมตตาซึ่งต่างจากบางคนที่มีความรู้แล้วก็เป็นผู้ที่เย่อหยิ่งมากแต่พระโพธิสัตว์ไม่ได้เป็นอย่างนั้นมีจิตใจที่อ่อนโยน นะมีความแผ่กรุณาไปในสรรพสัตว์ทั้งหลายมองเห็นสัตว์ทั้งหลายเหมือนกับลูกของตน หลังจากนั้นพระโพธิสัตว์ดำริว่าบัดนี้ลาภสักการะมากมายเกิดขึ้นแก่เราถ้ากระไรเราจะให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเอิบอิ่มด้วยลาภสักการะนี้แล้วยังฐานะบารมีให้บริบูรณ์ ก็เกิดขึ้นว่าข้าวของก็มีเยอะแยะมีมากมายทำยังไงดีมันเราควรให้เนี่ยนะก็เลยสร้างโรงทานขึ้น6แห่ง กลางพระนครหนึ่งที่ที่ประตูพระนครหนึ่งที่ที่ประตูพระราชนิเวศอีกหนึ่งที่ แล้วยังมหาทานให้เป็นไปด้วยการบริจาคทรัพย์หาประมาณไม่ได้ทุกๆวัน นั้นของขวัญใดๆที่มีผู้นำมามอบให้เพื่อประโยชน์แก่ตนก็นำเอาของขวัญเหล่านั้นทั้งหมดไปไว้ที่โรงทานเอาไปแจกเขาหมดเนี่ยนะเขาให้อะไรมาก็เอาไปแจกหมด เมื่อพระโพธิสัตว์ทำมหาบริจาคทุกวันอย่างนี้ความอิ่มใจก็ดีความพอใจก็ดีไม่ได้มีแก่ใจของพระโพธิสัตว์นั้นเลย นะก็เรียกว่า ให้ยังไงก็ยังให้ไม่รู้จักเต็มนะหมายความว่าให้ขนาดให้มากมายอย่างนี้ก็ยังไม่รู้สึกว่าเต็มใจเลยหมายความว่าไม่รู้สึกว่าพอใจเลยมันเหมือนกับมันน้อยไปมันยังไม่พอมันอยากจะเพิ่มมันมีแต่อยากจะเพิ่มอยากจะเพิ่ม มีแต่อยากจะให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่รู้จักเต็มไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอ จะเบื่อหน่ายจากการให้มาจากที่ไหนมันเหมือนกับอะไรนะ เหมือนคนที่หิวกระหายเนี่ยนะได้น้ำมาดื่มก็จิบจิบเข้าไปเนี่ยเอ๊ะมันมีแต่อยากขึ้นไปจะเบื่อน้ำมาจากไหนเจตนาในการให้ท่านก็เหมือนกันท่านไม่รู้สึกเบื่อหน่ายในการที่จะให้ไม่มีใจที่จะเบื่อหน่ายจากการให้ มีความสุขกับการให้แต่ว่ามันยังไม่พอใจนะมันยังไม่เต็มใจอยากจะเพิ่มปริมาณแห่งการให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปกว่านั้นอีก หมู่ชนผู้มายังโรงทานเพื่อหวังลาภของพระโพธิสัตว์ได้รับไทยธรรมก็กลับไป ทุกคนก็ประกาศคุณวิเศษของพระโพธิสัตว์โดยรอบทั้งภายในพระนครทั้งภายนอกพระนคร มีเสียงเซ่เซ็งอึงคนึงแปลว่าเสียงยกย่องสรรเสริญเสียงเนี่ยชมเชยเป็นอันเดียวกันเหมือนมหาสมุทรมีห้วงน้ำเป็นอันเดียวกันหมุนวนไปเพราะกระทบพายุใหญ่ตั้งขึ้นตลอดกัปฉะนั้น คือว่าชื่อเสียงเนี่ยนะทุกคนพูดอะไรก็พูดถึงแต่โควินทพราหมณ์พูดไปพูดมาก็ตกไปที่โควินทพราหมณ์ทุกคนก็พากันแต่ชื่นชมซ้องสาธุการแก่โควินทพราหมณ์ เพราะฉะนั้นพระองค์ตรัสเล่าให้พระสารีบุตรฟังในคาถาว่าในการนั้นเครื่องบรรณาการอันใดในราชอาณาจักรทั้งเจ็ดได้มีแล้วแก่เรา เราได้ให้มหาทานร้อยล้านแสนโกฏเปรียบด้วยสาครด้วยบรรณาการนั้นคือมันมากจนไม่รู้จะมากยังไงนะ เรียกว่าให้ทานเนี่ยนะเขาบอกว่าเลขหนึ่งตั้งเลขศูนย์ตาม140เลขศูนย์42ตัวตามเนี่ยนะจะให้ทานขนาดไหน เลขหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเลขศูนย์10ตัวนี่กี่ล้านนะ เลขศูนย์7ตัวล้านหนึ่งใช่เลขศูนย์8ตัว10ล้านเลขศูนย์9ตัว100ล้านเลขศูนย์10ตัวก็พันล้านเลขศูนย์11ตัวก็หมื่นล้าน ถ้าเลขศูนย์42ตัวเท่าไหร่ดี เนี่ยแหละก็เลยไม่รู้จะแปลไงก็แปลว่าละร้อยล้านแสนโกดมันเยอะมากมายนะให้เยอะมาก แต่จริงๆบางคนก็บอกโอ้ยมันจะมากขนาดนั้นเลยหรือ ไม่ต้องแปลกใจหรอกประเทศไหนมันจะใหญ่เท่าอินเดียไม่มีอีกแล้ว อินเดียเนี่ยนะเขาบอกว่าไอ้จากเมืองใครที่เคยไปอินเดียเนี่ยจากพุทธคยาไปพาราณสี ก็บอกว่าท่านจะต้องออกเช้าๆหน่อยนะถ้าออกสายแล้วท่านจะติดรถ10ล้อเขาว่างั้น โอ้ยมันจะติดขนาดนั้นเลยหรือบอกใช่10ล้อเป็นหมื่นคัน นะ10ล้อเป็นหมื่นหมื่นคันมันถ้ารถติดทีหนึ่งถ้า10ล้อเสียคันหนึ่งนะจอดรอตรงนั้นวันหนึ่งพอดี24ชั่วโมงก็มีหลายคณะที่ไปพักอยู่24ชั่วโมงบนถนน10ล้อมันมากอย่างนี้รัฐเดียวนะ เฉพาะไอ้รัฐพิหารแถวๆนั้นนะแล้วมันมีรัฐเดียวซะที่ไหนล่ะเพราะไอ้เขาให้ได้มากมายขนาดนี้ไม่ต้องแปลกใจหรอก นะ เพราะว่าแผ่นดินทั้งหมดถือว่าอยู่ในกำมือของโควินตพราหมณ์แต่ท่านเป็นคนไม่มักใหญ่ไฟสูงที่จะครองอำนาจทั้งหมดแก่ตัวเองเนี่ยนะท่านก็ยังเป็นผู้ที่มีเมตตามีใจกรุณาต่อผู้อื่นบ้านเมืองจะสงบร่มเย็นด้วยเหตุใดท่านก็ทำเหตุอันนั้น นี่ทุกคนก็บูชาในคุณธรรมของพระโพธิสัตว์เมื่อทุกคนเนี่ยนะบูชาในคุณธรรมของพระโพธิสัตว์สักการะทั้งหลายก็เช่นกับสาคร อธิบายว่าใน ความไพบูลย์บริบูรณ์อย่างกว้างขวางนะและก็ขณะเดียวกันถึงท่านมีคุณธรรมมีข้าวของมากมายขนาดนั้นอัธยาศัยแห่งการให้ในทายธรรมของท่านไม่มีจบมีสิ้น เหมือนกับอะไรเหมือนกับสาคร อธิบายว่าทายธรรมในโรงทานของพระโพธิสัตว์ดุจน้ำสาครอันชาวโลกทั้งสิ้นนำไปใช้ก็ไม่สามารถจะหมดได้ ลาภสักการะนี่มากจริงๆแล้วคนที่ไปบริโภค สักการะของท่านก็ไปบริโภคอย่างไรก็ไม่มีหมดมีสิ้น พระโพธิสัตว์เนี่ยนะยังฝนคือทานใหญ่ให้ตกโดยไปไม่หยุดยั้ง ดุจมหาเมฆในปฐมกัปเนี่ยนะเรียกว่าให้ทานมากมายขนาดนั้น เหมือนมหาเมฆคือเหมือนกับฝนที่ตกลงมา เป็นผู้ขวนขวายในทานในเวลาที่เหลือก็ไม่ประมาทเนี่ยนะปกติก็ถือ อันนั้นอาชีพหลักของท่านมีอยู่สองอย่าง คือให้ทานกับสอนธรรม อันนั้นมีอยู่สองอย่างเท่านี้นะ สอนอรรถสอนธรรมสอนประโยชน์แก่พระราชา7พระองค์ ขณะเดียวกันยังมีพราหมณ์มหาศาลอีก7ท่าน นะอีก7ท่านที่ยิ่งใหญ่มากเป็นมหาเศรษฐียุคนั้นน่ะ แล้วก็สอนมนให้แก่ลูกศิษย์อีก700คน ไม่ใช่ช่างกระบกช่างกระบกแปลว่าช่างตัดผมทีนี้หมายถึงลูกศิษย์ของท่านท่านมีลูกศิษย์เนี่ย ประจำตัวเนี่ยนะไปไหนก็700คนเนี่ยนะที่เป็นเด็กหนุ่มมาเรียนและท่านสั่งสอนอยู่ปกติ